สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจจากต่างประเทศนะครับ มีรายงานข่าวว่ากองทัพเรือจีนได้ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินเหลียวหนิงซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกของจีน นำทีมปฏิบัติการซ้อมรบในทะเลใกล้เกาะไต้หวันอีกครั้ง จนทำให้สถานการณ์ในน่านน้ำใกล้เกาะไต้หวันนั้นเนี่ยนะครับ เรียกว่าระอุขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง รัฐบาลจีนยืนยันหนักแน่นมาตลอดนะครับว่าจีนนั้นมีอธิปไตยเหนือไต้หวันซึ่งเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของจีน เรื่องนี้ก็ยิ่งทำให้ ช่องแคบไต้หวันนั้นทวีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้น กองทัพเรือจีนได้ออกแถลงการว่ากองเรือรบนำโดยเรือบรรทุกเครื่องบินเหลียวหนิงได้ปฏิบัติการซ้อมรบซึ่งเป็นการฝึกซ้อมรบตามปกติในบริเวณน่านน้ำใกล้เกาะไต้หวันโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพในการรักษาอธิปไตย ความปลอดภัยและก็ความสนใจในการพัฒนาพร้อมกันนั้น กองทัพเรือจีนยังได้ระบุด้วยว่ากองทัพเรือจีนจะจัดให้มีการซ้อมรบคล้ายคลึงกันนี้เนี่ยนะครับเป็นประจำในอนาคตทว่าไม่ได้อธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมว่าในการซ้อมรบนั้นเนี่ยนะครับจะมีการซ้อมรบ ด้วยอาวุธชนิดใดอย่างไรกันบ้าง แถลงการของกองทัพเรือจีนมีขึ้นหลังจากกระทรวงกลาโหมไต้หวันรายงานว่ากองทัพอากาศจีนได้ส่งเครื่องบินรบ รุกล้ำน่านฟ้าเข้ามาในเขตป้องกันภัยทางการบินซึ่งนักบินต้องแสดงตน เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยกระทรวงกลาโหมของไต้หวันชี้ว่าสถานการณ์ในขณะนี้ ก็ได้มีการควบคุมทั้งน่านฟ้าและน่านน้ำรอบเกาะไต้หวันอย่างเต็มรูปแบบและเป็นเรื่องที่จะต้องจัดการอย่างเหมาะสม ในขณะที่ด้านกระทรวงป้องกันตนเองของญี่ปุ่นได้ออกแถลงการเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพร้อมกับเผยแพร่รูปถ่ายเรือบรรทุกเครื่องบินเหลียวหนิงพร้อมกับเรือคุ้มกันอีก5ลำได้แล่นผ่านช่องแคบมิยาโกะมุ่งหน้าไปยังมหาสมุทรแปซิฟิกขณะที่ Global Times สื่อของพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็ระบุเช่นเดียวกันนะครับว่าเรือพิฆาตหนานซางซึ่งเป็นเรือพิฆาตติดขีปนาวุธไทป์055ลำแรกของจีนก็เข้าร่วมในกองเรือรบคุ้มกันเรือบรรทุกเครื่องบินเหลียวหนิงด้วยนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยครับเรื่องของกองเรือบรรทุกเครื่องบินเหลียวหนิงที่เข้าไปสู่น่านฟ้าขออภัยครับน่านน้ำของไต้หวันนั้นเนี่ยนะครับ เกิดขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้กระทรวงกลาโหมของไต้หวันมีการรายงานความเคลื่อนไหวทางทหารชี้ว่าเมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมาก็คือวันจันทร์มีเครื่องบินทางทหารของกองทัพจีนรุกล้ำน่านฟ้าทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของไต้หวันนับ10 ครั้งโดยบินมาจากน่านฟ้าทางทิศใต้แนวกึ่งกลางช่องแคบไต้หวัน เข้าสู่เขตแสดงตนเพื่อป้องกันภัยทางอากาศหรือว่า ADIZ ของไต้หวันทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เครื่องบินที่รุกล้ำน่านฟ้าไต้หวันทั้ง 10 ลำนี้เนี่ยครับได้แก่เครื่องบินต่อต้านเรือดำน้ำ Y8 จำนวน 1 ลำ เครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศ KJ 500 จำนวน 1 ลำ เครื่องบินรบ J16 จำนวน 4 ลำ แล้วก็เครื่องบินรบ J10 จำนวน 4 ลำ ซึ่งในจำนวนนี้เครื่องบินต่อต้านเรือดำน้ำ Y8 จำนวน 1 ลำ ได้บินอ้อมไปยังน่านฟ้าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ด้วย กองทัพอากาศไต้หวันจึงได้ปฏิบัติตามขั้นตอนด้วยการส่งเครื่องบินลาดตระเวนขึ้นรับมือกับสถานการณ์นี้ และทำการกระจายเสียงเพื่อขับไล่รวมทั้งใช้ระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศทำการติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดนะครับ กระทรวงกลาโหมของ ไต้หวันก็บอกนะครับว่าการรุกล้ำน่านฟ้าของเครื่องบินทหารของจีนในครั้งนี้ ถือว่านี่เป็นวันที่ 3 ติดต่อกันตั้งแต่วันที่ 3 เมษายนเป็นต้นมา นั่นหมายความว่าจีนส่งเครื่องบินเนี่ยนะครับเข้าไปส่วนพื้นที่ของไต้หวันตั้งแต่วันที่ 3 ที่ 4 แล้วก็วันที่ 5 เมษายน หลังจากนั้นวันที่ 6 เมษายนนั้น จีนก็ส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบินเหลียวหนิงเนี่ยนะครับเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าว แน่นอนครับสถานการณ์นี้ทำให้ สถานการณ์ในช่องแคบไต้หวันนั้นระอุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ตามดูต่อนะครับก่อนหน้านี้ ทางด้านผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารของสหรัฐอเมริกานั้นเคยออกมาบอกนะครับว่า อีก 6 เดือนข้างหน้าทางด้าน จีนนั้นจะดำเนินการในการเข้ายึดไต้หวันเนี่ยนะครับให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยก็ดูครับว่าสถานการณ์เหล่านี้จะเป็นจริงหรือไม่นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้ครับ